เคค่ะกลับมา recap กันกับ Last Twilight EP ที่3
3แล้ว
เป็นยังไงบ้างวันนี้
ยิ่งเห็น เขาเรียกว่าอะไร
อ่ะ
ความกระชับมิตรมากขึ้น
ใช่ไหม
ความเข้าใจกันมากขึ้นความแบบว่า
อืม
เหมือนเปิดใจให้กันมากขึ้นเนาะ
อ่าเหมือนเขาเรียกว่าทลายกำแพงของกันและกันอ่า
ตอนแรกที่อะไรนะ ไม่ยอมไป drop เรียน
อืม
พอยอมไปปุ๊บก็ให้พี่เลี้ยงพาไป
อ่า
ให้หมอกพาไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ว่าเมื่อกี้เรา recap EP 2
อืม
ที่บอกว่ากลัวตอนจบมันแบบว่าที่หนูบอกว่า
อ่า ที่เราเดากันว่าจะยังไง
ตอนจบมันต้อง happy แน่เลยอะไรเงี้ย
มันจะ happy ไหมหรือมันจะแบบ
หนูว่า happy แต่พอ
มาฟังชื่อ
มาฟังชื่อหนังสืออ่ะ
หนังสือนิยาย
Last Twilight อะไรนะ
ก่อนที่ฉันจะหายไป
นั่นแหละฉันก็เลยกลัวแบบ
อ่ามัน
ตอนจบมันจะเศร้าอ่ะ
มันจะเศร้า
ไม่อาจจะไม่เศร้าก็ได้นะอาจจะแบบว่าแต่ว่าพระเอกอาจจะไม่กลับมาได้อย่างเงี้ย
อ่า
ถูกไหม
แต่ชื่อแม้แต่ชื่อเรื่องของเรื่องเนี้ยเองอ่ะมันก็ชวนให้คิดว่ามันจะเศร้านะเพราะว่าที่บอกว่า Last Twilight เนี่ยชื่อภาพนายไม่เคยลืม
ภาพสุดท้าย ไม่เคยลืม
มันก็เหมือนกับเป็นแค่ความทรงจำอย่างนี้ปะ
เหมือนกับ ก็นั่นสิ คืออาจจะไม่เศร้าแหละหมายถึงว่าจบไม่เศร้าแต่ว่า เรื่องของตาอาจจะไม่กลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะ อ่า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 
ถูกไหม
อ่าก็หมายความว่าภาพนายไม่เคยลืมอาจจะแปลว่าก็ไม่ได้เห็นอีกแล้วแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในความทรงจำเสมออะไรเงี้ยอุ้ย
ก็ยังอยู่ในความทรงจำที่
แต่มันก็เศร้านะ
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไงเพราะว่า
<laughs> เออ
เอาจริงป่ะทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ทุกคนต้องเชียร์ให้ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ
อืม อืม กลับมาหาย
กลับมามองเห็นได้
อ่าเพราะว่าเรื่องมันก็พูดให้เหมือนกับว่า มันก็จะมีหวังเออเหมือนกับที่อาจารย์พูดไง
มีความหวัง
ถึงมันจะรู้สึกว่า ไม่รู้จะเมื่อ
ไม่รู้จะกลับมามองเห็นได้เมื่อไหร่แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เห็นแล้วไงมันอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรืออาจจะอีกวันไหนเราก็ไม่รู้ไง
เออไม่ เออ สุดท้ายมันก็ยังไง
ต้องหวัง
ก็ต้องหวัง อืม เหมือนกับเราที่หวัง ว่าน้องต้องกลับมาเห็น
ว่าน้องต้องกลับมาเห็น
เออ
เชื่อว่าทุกคนที่ดูอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ต้องเอาใจช่วย
อืม
ว่านายเอกจะต้องกลับมาเห็น
เออ อ่ะแต่
สำหรับ EP 3
สำหรับ EP 3แล้วก็อ๋อ
เห็นอะไร
ได้เห็นเรื่องราวของตัวแฟนเก่าเนาะ ว่าอุ๊ยเราเหมือนจะ happy ending เขาแบบได้แฟนใหม่ที่ดีมีอนาคตที่ดีเอ้าสรุปไม่ใช่ คือผู้ชาย ไม่แน่ใจว่าหมาย การที่มีผู้หญิงอื่นนี่หมายถึงว่า เขาเป็นคนเจ้าชู้หรือว่าเขาไม่ได้จริงจังกับ ตัวผู้หญิง อืม
ไอ้ตรงนั้นไม่เท่าไหร่
อืม
แต่ หนูกำลัง จะ มองอีกจุดหนึ่งคือถ้าสมมุติว่า
อ่า
คือความสัมพันธ์ของเพื่อนจากแฟนเป็นเพื่อน
อ่า
ชื่ออะไรนะพอใจ
อืมพอใจพอใจอืม
กับหมอกเนี่ย แล้วตอนเนี้ย พอใจ ชีวิตของพอใจตอนแรกนึกว่าจะไปได้สวยแล้วไอเนี้ยก็หมดห่วงแล้วอะ
อ่าอ่า อ่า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 ใช่ใช่ใช่เหมือนกับเออเธอไปได้ดีแล้ว
พอมัน แล้วพอมันมาเห็นว่าเฮ้ยแฟนเก่าหรือว่าเพื่อนของฉันเนี่ย มันไม่ได้ไปได้สวยเนี่ย
เออ
มันจะมามี
ความสัมพันธ์คอนฟ
มันจะ
lict เกิดขึ้นหรือเปล่า
ถูกไหมเพราะตอนเนี้ย ก็ฉันไม่ห่วงไม่ห่วงเพื่อนแล้ว
อ่า
ฉันก็จะมาใช้ชีวิตของฉันแล้วก็
อืม
ฉันก็อาจจะมามี
ซัม
ชีวิตใหม่ something กับ
อ่า อ่า
นายเอก
อ่า
แต่พอคนเนี้ยมันมีเรื่องให้
พอรู้ว่ามันไม่ใช่
ก็นั่นไงมันจะยังไง
แล้ว แล้วถ้าสมมติว่าอันนี้เดาๆสมมติว่าตัวพอใจผิดหวังขึ้นมาแล้วจะขอ
เออ
comeback แล้วในขณะที่คนฉันเนี่ยกำลังจะ move on ไปกับคน
ถูกก็นั่นนี่ไงกำลังแบบว่า
แล้ว
มันจะอย่างนี้หรือเปล่า
เออ
บทเขาจะเขียนมาเป็น feel นี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งถ้าเป็น feel เนี้ย เรา
อืม
ผู้ชมเนี่ย
เออ
ก็ไม่รู้จะเอาใจช่วยใครแล้วนะ
เออ
มันจะหนักใจแทน
มันจะมันจะ
นี่แล้วนะ
มันจะปวดตับอยู่นะมัน <laughs> อ่า แล้วก็ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปมที่เกิดขึ้นเนาะแต่พอดูพี่ชายรู้สึกว่าเขาเอาใจช่วยนะ
เออ ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ร้ายอะไรกับน้อง
ก็ใช่ไงหนูก็เลยมองว่าตอนเนี้ย เรื่องมันกำลังปูไปที่ความสัมพันธ์ของนายเอกกับพระเอกเนาะ
อืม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 
ให้เห็นว่าตอนนี้มันกำลังพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็เริ่มที่กระชับมิตรกันมากขึ้น
อืมอืม
แต่ยังไม่เผยในเรื่องของปมที่ พี่กับน้องมีต่อกันเกิดอะไรขึ้น
อืม อืมอืม อืมอืม อ่า
แล้วก็ไอ้อันนั้นมันน่าจะเฉลยแล้วแหละไอ้ที่ว่า แม่
อ่า
ไม่น่าจะอายหรอก
แม่ไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าลูกอ่ะ
ไอ้ตัวลูกนี่แหละที่มันอายเองว่า
อืม
ฉันจากคนที่มีชื่อเสียงฉันจากเป็นนักกีฬาฉันจะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า มีคนชื่นชม
มีคนตอนที่หายไปจากทุกคนเพราะว่าฉันอายที่ฉันป่วย
อืมเราไม่อยากให้ทุกคนมองว่าเราอ่ะด้อยกว่าเหมือนที่เขาเล่าให้ฟังว่าวันหนึ่งที่เพื่อนมีคนหนึ่งล้มละลายแล้วอยู่ดีเพื่อนทุกคนก็เหมือนกับสงสารแล้วก็ไม่ต้อง
ที่นางบอก ไม่ต้องหารก็คือเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนาง
ไม่ต้องหาเลี้ยงไปเลยแต่ความรู้สึกนั้นอ่ะคือเพื่อนก็หวังดีแหละแต่มันทำให้คนที่โดนทรีตแบบนั้นรู้สึกอาจจะรู้สึกว่ากูด้อยกว่าก
ใช่ใชู่
น่าสงสารหรออะไรเงี้ย มันก็บอกอีกในแง่หนึ่ง
เราเข้าใจเลยนะถ้าสมมติแบบ
อืม แล้ววันหนึ่ง
ถ้าไปไหนแล้ว
อืม
มีแต่คนเลี้ยงเราแล้ว
แล้วเรารู้สึกว่าอุ้ย กูน่าสงสารขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยแบบ
ใช่ บางทีเราก็ไม่อยากไปนะเนาะ
ใช่ใช่ <laughs> จริง
เข้าใจอยู่นะ
เข้าใจ อืมแล้วก็ ในเรื่องของ ชอบความที่เขาปูมาให้พระเอกเนี่ยเป็นคนแบบ เหมือนใส่ใจอ่ะมีความลึกซึ้งอ่ะมีความแบบ
อืม
มีความ detail หลายๆอย่างอะไรเงี้ยแบบอุ้ยตอนที่ฉากที่บอกว่าเปลี่ยนเสื้ออันนี้ทัดอยู่นะนี่น้ำตาไหลเลยนะแบบว่า
อืม
ทำไมน่ารักจังเลยอะไรเงี้ย
ที่เปลี่ยนเสื้อให้ใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนชุดเป็นชุดเรืองแสงอ่ะ
ที่แบบเอาพอที่เพื่อที่จะให้อีกคนมองเห็นชัดขึ้น
ได้เห็น ที่เขาบอกว่าเอ้ย สีแจ่มขนาดเนี้ยมองดวงดาวอังคารยังเห็นเลย
เออ
ก็เลยคิดว่าใส่ตรงเนี้ยเขาจะได้เห็นทั้งที่ตอนแรกบอกว่าอุ้ยไม่ใส่หรอกอายใครเอาเออ
ไม่ใส่หรอก เพราะว่าสีมันแจ่มเกินมันจะ
<laughs>
เสียลุคแบดของเขาไป
เอ อ เนาะแล้วรู้สึกว่าในฉากตอนสุดท้ายก็ทำให้เห็นว่าเขาเริ่มรู้สึกหวั่นไหวต่อกันแล้วแหละอย่างนี้ไหมใช่ไหม
เนาะ มันเหมือนความสบายใจของกันและกัน
อืม
ความผูกพันที่เกิดขึ้นความใกล้ชิดแล้วก็ เอ้ยอีกคนนึงเหมือนกับมาเติมช่องว่างให้อีกคนนึง
อืมอีกอย่างหนึ่งที่อย่างที่บอกเลยว่าตัวนายเอกเนี่ยประทับใจในตัว พระเอกตั้งแต่แรกแล้วก็คือการที่เขาทริต
มองเขาเป็นคนคนหนึ่ง
ปกติ
อืม
ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคนน่าสงสารไม่รู้สึกว่าเป็นคนที่พร่องแต่แบบทำเหมือนมึงเป็นเด็กคนหนึ่งธรรมดาที่แบบมึงกวนตีนกูก็กวนตีนกลับ
อืม อืม ใช่ เออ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 
มึงพูดที่เฮี้ยกูก็พูดเฮี้ย
เออ
อะไรเงี้ยหรือว่าแบบ ให้ทำนู่นทำนี้ก็บอกว่าก็ทำเองดิทำได้อะไรเงี้ยมันทำให้เรื่อยๆรู้สึกว่า
เออ
มันก็รู้สึก fulfill
จนบางทีเราก็บอกว่านี่เขาจ้างมาดูแลจริงปะเนี่ย
<laughs> สรุปว่า
เงินเดือน55,000นี่นะ
มันไม่ทำอะไรเลยเหรอ
เอาซอสไหม เดี๋ยวไปถามถ้าปกติแล้วอ่ะมึงต้องหยิบมาให้เขาเลย
<laughs> ไม่ต้องถามใช่ไหม
เออไม่ต้องถามหยิบมาเลยเขาจะใช้ไม่ใช้เรื่องอ่ะ
เออ
อ๋อเดี๋ยวผมขึ้นไปโอเค
เออแต่มันกลับกลายเป็นว่าตัว
เดี๋ยว
น้องเดย์กับชอบ
ชอบ
เพราะรู้สึกว่ามันทำให้กูรู้สึกว่ากูไม่ได้ด้อยกูไม่ได้แบบเป็นอะไรเลยอ่ะ
เออ อืม
กูก็คนปกติ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นหนังที่อยากสื่อให้คน
ให้
ดูอ่ะ
คน เห็นรับทราบว่า
รับทราบเหมือนกัน เราควรปฏิบัติต่อคนที่มีความแบบ บกพร่องอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนคนปกติไม่ต้องมาทำแบบรู้สึกว่าเขาแตกต่างเขาด้อยเขา
อืม
ให้รู้สึกว่าเหมือนแบบ
แปลกแยก
เออไม่ให้รู้สึกแปลกแยกนั่นแหละเออ
อืม และเข้าใจเขามากขึ้น
อืม
อืม
พลอยก็จะคล้ายกันกับของเรื่องปรีหมิงกับฮาร์ด
อ่าใช่ใช่
ตรงนั้นอืม
แต่มีเรื่องหนึ่งที่อยากติ production
อ่ะยังไง
ASMR
อ่ะมันยังไงมันชัดไป
คือไม่ชัดสิมันไม่ชัด
อ่ะอ่ะอ่ะ
เรารู้สึกว่า ถ้า production สนใจจุดนี้เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงอะ
อืมอืม
จะครบเครื่อง
ในตรงไหนตรงส่วนไหน
พี่เห็นตอนที่พระเอก เคาะประตูไหม
อ่ะอ่ะ
เสียงเคาะมันน่าจะดังกว่านี้
อ๋อ
มันน่าจะมีการอัดเสียงเคาะแล้วเนื้อปะในขั้นตอนการทำอะ
อืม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 
แม้กระทั่งเสียงปรบมือตอนใส่ชุดไดโนเสาร์อะ
อ่า
มันก็เป็นเสียงมันเป็นเสียง noise มันไม่ชัดอะ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ทั้งที่ point มัน point คุณตั้งใจจะให้
อืมอืมอืม
โชว์ตรงนั้นอะ
อืม
แต่ขาดความละเอียดของตรงนี้ไปนิดนึง
อ่า
เราเข้าใจว่า ตรงนั้นอาจจะแทนตัว ของ เดย์ที่ไม่ได้ยินก็เลยทำให้เบาแต่จริงๆแล้วอะตอนแรกที่เคาะอะมันควรจะดังก่อน
อืม อืมอืมอืม อ่าให้
แล้วพอภาพฉายไปที่ตัวเดย์อะมันเบา
แล้วมันเบา
อันนั้นอะมัน จะเข้าใจว่าคิดมาแล้วแต่พอมันเบาทั้งหมดเลยเนี่ย
เออ อ่า
มันเหมือน คุณไม่ละเอียดตรงนี้สักนิดนึง
อ่าถ้ามันดีมันจะ impact กว่านี้อ่าอ่า
มันจะอิมแพคกว่านี้แม้กระทั่งตอนปรบมือ
get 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 อืม
อย่างเงี้ย เพื่อให้ตัวนั้นได้ตัวเขาเพราะว่าเขาอะ
อ่า
ใช้เสียงในการดำเนินชีวิตนะเขาไม่เห็นถูกไหม
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ใช้เสียงอยากอ่านหนังสือก็ต้องฟังเสียงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอะ
อืมอืมอืม
ASMR มันต้อง
มันต้องถึงกว่านี้นิดนึง
ชัด มันต้องถึงกว่านี้
มันจะได้เข้าใจความรู้สึกว่าอ๋อคนที่เขาแบบมองไม่เห็นเนี่ยเขาจะจับเสียงให้มันชัดหรือมันเบามันดังหรือ
ถูก ถูก ใช่
dynamic มันจะ
ใช่เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ควรที่จะโฟกัส
ชัดเจนกว่านี้ อ่าอ่าอ่า
อันเนี้ยเป็นลำดับต้นๆเสียงเดินเสียงไม้เท้าปึ้งปึ้งปึ้ง
อืม อ่า
นี่แหละคือสิ่งที่
เสียงเวลาคนเข้าใกล้แล้ว
ใช่
ทำให้คนรู้อ๋อเนี่ยเขาสัมผัสได้
ถูก ถูก
อ่ะอย่างเช่นเวลาคนเดินเข้ามาในห้องแล้วมันแบบ
ถูกไหม อ่า
ตึกตึกตึกอ่าอ่าอ่าเข้าใจให้มันมี detail
มันควรจะละเอียดกว่านี้นี่นะถ้าจะให้ติเรื่องนี้ค่ะ
อืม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  อ่ามันเหมือนเราจะได้แบบเหมือนเข้าใจโลกหรือเข้าไปสัมผัส
ถูก
ตรงนั้นอีกระดับหนึ่ง
ใช่อ่ะถ้า
อ่าอ่า get get get
เรานั่งอยู่เนี่ย
อืม
มองไม่เห็น เราก็ เอ๊ะเสียงแอร์มันดังแล้วเราก็นึกออกปะ
อ่าอ่า
มันจะใช้อีกโสตประสาทหนึ่ง
อืม
ประสาทสัมผัสอีกอันหนึ่ง
อืม
ซึ่งเมื่อมองไม่เห็น หูต้องชัด
อืมอืมอืม เหมือนเวลาที่เขา เขาเรียกว่าอะไรอะโฟกัสในตอนที่ น้องเดย์อย่างเช่นตอนที่แบบอุ้ยมองไม่เห็นนู่นนั่นไปมันก็ควรจะมีเสียงอะไรที่เข้ามาที่ทำรู้สึกว่าอุ้ยเขาสัมผัสเสียงอยู่
ถูก
เหมือนตอนอยู่ตลาดก็แบบอุ้ยเสียงแต่รถดังขึ้นมาตึ้งตึ้ง่ตึ้งไหมอะไรไหมอย่างนี้ใช่ไหมอ่าอ่า
ใช ใช่ นั่นแหละ
อ่าเข้าใจ
เราว่าขาดตรงนี้ไปนิดหนึ่ง
อืม โอเค ก็ นึกว่าเริ่มแบบ เริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆในทุก EP เนาะ
เริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆ
อืม
พอ ในเรื่องของการแสดง
อืม
เราว่าพอเริ่มเป็น EP 2 EP 3อ่ะนักแสดงเหมือนเริ่มจับจุด
อืม อืม
ได้มากขึ้น
อืม
เริ่มเป็นตัวละครมากกว่าตอนแรก
อืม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 
นึกว่าเหมือนกับเขาพยายามก็เริ่มพัฒนา แล้วก็เรียนรู้ตัวละครไป ผ่านการได้แสดงจริง
อ่า เออ
โดยตัวซีเนี่ยตัวซีเริ่มแบบว่ะ ดีขึ้นวะ
รู้สึกว่ามันเขาเป็นเขารู้สึกเนาะ
ใช่
อืม มันก็แบบแล้วการ นี่ก็ชอบการแสดงของน้องซีที่ ค่อนข้างจะคือว่านี่ว่าเวิร์กช็อปมาค่อนข้างได้ดี
ดี
เล่นละเอียดในการที่แบบการเคลื่อนไหวร่างกายมันดูแบบเออมันดูเป็นคนที่ต้องใช้ร่างกายสัมผัสจริงๆอะแบบในทุกทุกก้าวอะไรเงี้ย
เรื่องละเอียดใช่ใช่ ใช่ อืม
รู้สึกว่าไม่หลุด ในการที่ค่อยๆทำค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ส่วน คุณพี่ไนท์เนี่ย
อืม
เขาเป็นคนธรรมชาติของเขาอยู่แล้วเขา
อ่า
เราชื่นชมทุกเรื่องเนาะว่านางเล่นโอเค
อืม
เล่นดีเลยอ่ะเป็นคนที่ มีทักษะการแสดงที่ดีไม่แปลกที่ได้เล่นทุกเรื่อง
<laughs>
อืม
ใช่อุ้ยแล้วถ้าเรื่อง โอลิแฟนก็คือเล่นดีมาก
จริงปะ
อืม
วาย
<laughs>
หรอ
โอเคอ่ะมีอะไรอีกไหมคุณอิน ที่อยากจะฝากที่อยากจะฝาก
ประมาณนี้ประมาณนี้ ประ
ในตอนนี้
มาณนี้
ประมาณนี้เนาะอ่ะโอเคงั้นก็ฝากเช่นเคยนะคะใครอยากจะคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็เล่าสู่กันฟังได้
อีกอันหนึ่ง
อ่ะ
รู้สึกว่าเขาไม่รู้ว่าตั้งใจหรือว่าอะไรนะที่
อืม
ไปจตุจักรอะ
อ่ะ
เราว่าถ้า จะทำให้มันเป็นแบบว่าการโปรโมทการท่องเที่ยวมากขึ้นน่ะ
อ่าอ่าอ่า
น่าจะมีภาพ ความแบบว่าสวยงามของ
รีเสิร์ชเหรอ อ่า
สถานที่สักนิดนึง
คือซอฟต์พาวเวอร์นิดนึงเหรอ
ซอฟต์พาวเวอร์พลังนุ่มนิ่มอีกสักนิดนึง
<laughs>
แต่ว่า
ให้ขยี้
เผื่อเรื่องนี้เอาไปขายต่างชาติต่างประเทศคนก็จะ
อ่าให้ คนอยากมาเที่ยวอ่า
แต่เราก็เข้าใจแหละว่าจตุจักรนี่มันชาวต่างชาติเขารู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะได้มากขึ้นอีก
อืมอืมอืม อ่าประมาณ feel นั้น
แล้วเดี๋ยว GM ก็จะบอกว่าเกี่ยวอะไรกับกู
<laughs>
การท่องเที่ยวก็
การการท่องเที่ยวไทย
โอนเงิน มึงก็จ่ายได้ค่ะอะไรเงี้ย
จ่ายด้วยค่ะ <laughs> feel นั้นอ่ะ อ๋อ เออแต่ การที่ ตัวตนของเขาเรียกว่าอะไรอะตัวตนของหมอกเนี่ย
อืม
เป็นคน soft ขึ้นเนี่ย
อืม
อินคิดว่าเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วหรือเป็นเพราะเขาได้มาดูแล
หนูว่าเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะ
ใช่ไหม
คือ
เพียงแต่
เขาน่าจะมีความละเอียดของเขาอยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่ามันฉายชัดขึ้นแล้วก็กล้าที่จะเผย
อืม
กล้าที่จะแสดงมากขึ้น
เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนอาจจะแบบว่าใจนักเลงถ้ามีคนมาหาเรื่องกูก็
อืม เออ
ใส่แต่ตัวตนเขาก็อาจจะเป็นคนอ่อนโยนเป็นคน
เออ ใช่
detail
เอ้าพี่อย่าลืมว่า คนที่จะเป็นช่างได้เนี่ยก็ต้องละเอียดนะ
อ๋อเออจริง
ถูกไหมล่ะ
อืมอืมอืม
จะขันน็อตแต่ละอัน
อืม
น็อต10ตัวดึงออกมาเนี่ยมึงต้องจำได้นะเพราะฉะนั้นมึงต้องละเอียดที่จะเช็คนะ
เออ อ่า อ่า
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเป็นคนที่มีความ
อืม
detail ของเขาอยู่แล้ว
อืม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 
ระดับหนึ่ง
feel นาน
<laughs>
โอเค
สรุปผู้กำกับก็ไม่ได้คิดถึง
ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้น
อีนี่ก็ตอบ
พูดไปเรื่อย อ่ะโอเคค่ะงั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะคะแล้วก็ฝากติดตามชมในตอนต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปแล้วเนาะ
จากไปแล้ว
โอเคค่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย